อืม อ๋อ อ๋อ
อ๋อท่านหมอถังคะ
ท่านหมอถัง
อ๋อ
อรุณ
อรุณ
อ๋อ
สวัสดิ์ค่ะ
สวัสดิ์
โอ้แม่นางเก้าหลานเสียง นี่พวกเจ้ามากันอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะท่านหมอถังท่านลืมแล้วเหรอ
อืม อืม
วันก่อนเรารับปากกับท่านว่าจะทำอาหารอร่อยให้ท่านทานทุกวันเนี่ย
อืม
อืมโอ้โห อาหารที่พวกเจ้าทำมามันน่ากินจริงๆอ่ะ
นั่นสิคะหลานเซียงรู้ว่าท่านชอบทานเผ็ดยังใส่พริกเพิ่มให้ด้วยนะคะ
โถ่เอ้ย โอ้แม่นางเก้า เดิมข้ายังคิดว่าพวกเจ้าอยากให้ข้าช่วยเลี้ยงจันถึงทำอาหารให้ข้ากิน คิดไม่ถึงว่า พวกเจ้าจะทำตามคำสัญญา
ท่านหมอถังคะแน่นอนอยู่แล้วข้าแม่นางเก้าพูดคำไหนก็คำนั้น
อืม โอ้ดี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 เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น เราก็มากินด้วยกันสิเนาะ
อ๋อดีค่ะดีดี
เออ เอ๊ะหลานเสียง
อืม
นั่งสิเออ
เออ ท่านหมอถังให้เจ้านั่งเจ้าก็นั่งสิ
ค่ะคุณหนู
อืมอืมอืม โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยอืม อืม
กว่าเราจะทำเสร็จใช้เวลาตั้งนาน
อืม
ใช่ไหมหลานเซียง
ใช่ต้องทำแป้งให้บางใส่ไส้เยอะถึงจะอร่อย
โอ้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 เหรออืมอืม เออมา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  อ่า
ท่านหมอถังคะ
อืม
ท่านมาฝอซานอยู่นานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ ประมาณสิบกว่าปีแล้วมั้ง
อ่ะงั้นก่อนหน้านั้นท่านอยู่เมืองหลวงเหรอ
อืมข้าไปจากเมืองหลวงตั้งแต่อายุสิบสี่อยู่จนถึงตอนนี้ยังไม่เคยกลับเมืองหลวง เออหลายปีมานี้ข้าเร่ร่อนไปทั่ว อาศัยวิชาแพทย์หาเงินเลี้ยงชีพ สองสามปีมาเนี่ย ถึงอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เฮ้ท่านหมอถังท่านมีวิชาแพทย์สูงส่งคงได้รับการถ่ายทอดจากพ่องั้นพ่อของท่านก็เป็นหมอชื่อดังนะสิ
โอ้ย ตรงกันข้าม พ่อของข้า เป็นชาวนาที่ยากจน ตอนข้าอายุเจ็ดขวบเขาล้มป่วยอย่างหนักและก็เสียชีวิต
อ๋อ เออท่านหมอถังแล้ววิชาแพทย์ของท่านเรียนมาจากอาจารย์ท่านไหนล่ะคะ
เออ เออโอ้โอ้โอ้ข้ารู้สึกไม่สบายนิดหน่อยอ่ะเออ
เออ
พวกเจ้าตามสบายนะ
เอ๊ะ
เชิญพวกเจ้าตามสบายข้าขอตัวก่อนนะ
ฮะ เออ
นี่เออท่านหมอ
เออ
ท่านหมอถัง
ถังคะ
เออ
จำไว้ให้ดีๆ เจ้าต้องปิดบังชื่อแท้อย่าเปิดเผยฐานะเด็ดขาด เสี่ยวถังจือ เจ้ารับปากข้อเสนอของข้าไหม
อืม เสี่ยวถังจือจะจดจำคำสอนของท่านไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ฮะ
อย่านะเออเออกลัวกลัวแล้ว เฮ้ย ฝันร้ายอีกแล้ว
<laughs> คิดไม่ถึงจริงๆ ฐานะที่แท้จริงของหมอชื่อดังคนนี้ ในอดีตกลับเป็นขันทีในราชสำนัก
เมื่อก่อนข้าได้ยินว่าในวังหลวงมีตำราแพทย์มากมาย ตั้งแต่ราชวงศ์ชิงล่มสลายข้าคิดว่า มันจะต้อง ตกอยู่ในมือของถังซื่อหยวนแน่นอน
อืม เกาหมิง เจ้าคิดว่าข้าควรใช้วิธีอะไรรับมือกับอดีตขันทีคนนี้ดี
นายท่านหลง ข้า ไม่กล้าออกความคิดเห็นครับ นายท่านหลง เรื่องของถังซื่อหยวนมอบให้ข้าจัดการเถอะ
อ๋อ หูเหวิน เจ้ามีวิธีเหรอ
เมื่อรับเงินของท่านแล้วข้าก็ต้องช่วยท่านจัดการแน่นอน ถังซื่อหยวนอยู่ฝอซานตั้งหลายปี นิสัยรักสันโดษ ไม่ไปยุ่งกับใคร เขาคงไม่อยากให้คนอื่นรู้ประวัติของตัวเอง นายท่านหลง ข้ามีวิธี บีบเขาออกมา
ดี หูเหวิน งั้นเรื่องนี้ ต้องรบกวนเจ้าแล้วนะ
ครับ ข้าจะจัดการเรื่องนี้ทันทีเลย อืม
อืม
นายท่านหลง หูเหวินคนนี้ไว้ใจได้เลย
หูเหวิน <laughs> เกาหมิง เจ้าตั้งใจทำงานให้ข้า มีเป้าหมายอะไรเหรอ
ทำเพื่อเสี่ยวชุ่ย รวมทั้ง บรรลุความฝันของตัวเองครับ
งั้นเหรอ <laughs> กลับไปสร้างบ้านหลังใหญ่ในชนบทเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ใช้ชีวิตเรียบง่าย นี่ก็คือความฝันของเจ้าเหรอ เจ้าเคยคิดบ้างไหมว่า อยากจะให้ตัวเอง ได้มากกว่าที่คิดเอาไว้เนี่ย
มากกว่าเหรอครับ
ใช่ ข้าจำได้ว่า ข้าเคยพูดกับคนคนหนึ่ง ว่าต้องตั้งเป้าหมายให้สูงกว่าตามที่ตัวเองต้องการ เจ้าอยากมีบ้านหลังใหญ่โตงั้นเจ้าก็ต้องบอกกับตัวเองว่าเจ้าต้องการคฤหาสน์ เมื่อมีความโลภ มันถึงจะมีพลังช่วยเจ้าขับเคลื่อนไปข้างหน้า
หลายเดือนก่อน ข้าเป็นแค่คนบ้านนอก ถ้าไม่มีนายท่านหลง ข้าก็คงไม่มีวันนี้
<laughs> ความกล้าของคนค่อยๆเติบโตขึ้นมาจากประสบการณ์เข้าใจไหมเกาหมิง
ครับนายท่านหลง
อืม
อืม อ๋อ แม่นางเก้าช่วยไปเอาถุงร้อนให้ข้าหน่อย
ค่ะรอเดี๋ยวนะคะ
อืม
อืม
อาเบียวขอถุงร้อนถุงหนึ่ง
ฮะ อ๋อได้ครับ นี่ครับ
ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไร
พี่เขยได้แล้วค่ะ
ขอบใจ หัวไหล่ของเจ้าคือได้รับบาดเจ็บแต่ไม่เป็นไรมาก
อ๋อ อืมครับ
ที่เจ้ารู้สึกปวดอาจเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง
อืม
เออแม่นางเก้าช่วยไปเอาน้ำมันให้ข้าหน่อยนะ แม่นางเก้า
อ๋อเออค่ะเออ
ช่วยไปเอาน้ำมันให้ข้าหน่อย
เออ ได้ค่ะเออ
คุณหนู นายท่าน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรหลานเสีย
เมื่อกี้ทางข้าไปส่งอาหารให้ท่านหมอถัง เห็นมีคนกลุ่มหนึ่งล้อมอยู่หน้าบ้านของเขาดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องน่ะ
มีเรื่องแบบนี้ด้วย ข้าจะไปดูเองอาฟ้า
ครับ
มาช่วยทายาให้ลุงหน่อยข้าจะไปข้างนอก
ครับ
ไปเราไปด้วยกันไป
ค่ะ
รีบไปเถอะ
ค่ะ
ท่านหมอถังซื่อหยวนเป็นอดีตขันทีในราชวงศ์ชิงมีของล้ำค่ามากมายซ่อนไว้ที่บ้านเขา
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้ยทำไมแบบนี้ดูสิอุ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่เขยระวังนะคะ
อ๋อ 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 ท่านหมอถังช่วยด้วย ช่วยกันด้วย ช่วยด้วย ลุกขึ้นมาเร็วครับเร็ว ไปเร็ว
มาแล้วมาแล้ว เร็วเร็วเร็วช่วยกันดับไฟแล้วเร็ว
ไปแล้ว เร็วลากกันไปน้ำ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 อ๋อ
เอาน้ำมาน้ำมา
ท่านหมอถังเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ท่านหมอถังนั่งลงก่อน
นี่ดูสิเขาก็คือขันทีคนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆด้วย
จริงเหรอเนี่ย
จำได้เลยเนี่ย
ขันทีแล้วเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลย
พวกเจ้าพูดอะไร
อ๋อ
เยาะเย้ยคนคนหนึ่ง มันสนุกมากเลย
อืมอืม
พวกเจ้ารู้ไหมว่า ท่านหมอถัง ช่วยเหลือชีวิตคนตั้งเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ย พวกเจ้ากลับเยาะเย้ยคนที่เคยช่วยเหลือชีวิตตัวเอง พวกเจ้าไม่รู้สึกอายหรือไง ท่านหมอถังมีนิสัยแปลกประหลาดก็จริง แต่เขาก็สร้างคุณงามความดีไว้มากมาย พวกเจ้าต่อว่าเขาแบบเนี้ย ข้ารู้สึกผิดหวังจริงๆ
เออ
ไม่น่า
ท่านหมอถังข้าขอโทษ
ไม่น่าเลย
เออคือ
จริงๆนะ
ท่านหมอถังข้าขอโทษ
ข้าขอโทษท่านหมอถัง
เราขอโทษ
ข้าขอโทษนะ
ขอโทษครับขอโทษ
ขอโทษนะคะ
ข้าขอโทษนะท่านหมอ
ขอโทษ
ขอโทษ
ถัง
นะครับ
ขอโทษ
ค่ะท่านหมอ
ท่านหมอถัง
ค่ะท่านหมอถัง
ถัง
ข้าขอโทษ
ข้าก็ขอโทษ
ท่านหมอเหลียง ท่านหมอถัง ขอบคุณหมอเหลียงเป็นอย่างสูง เมื่อก่อนเนี่ย ข้าเข้าใจท่านผิด ท่านหมอเหลียง ข้าเป็นคนผิดเองท่านหมอถังใจเย็นๆอย่าพูดแบบนี้เด็ดขาดนะ
ท่านหมอถังถ้าอย่างนั้นเรากลับหอจันเซิงก่อนค่อยว่ากันเถอะ
อ๋อ อ๋อ ก็ได้ เออ
นี่เราไป
เออ
อย่าขวางทาง
ฮะฮะ
มองอะไรของเจ้า
เออ มัน
อาจารย์ฝูตอนนี้เท่าแก่ให้ความสำคัญกับท่านข้าหวังว่าท่านจะช่วยดูแลพวกเรานะครับเน่
แน่นอนแน่นอน อืม นี่เขาเรียกว่ามังกรเกยตื้นถูกกุ้งหยอกล้อเสืออยู่พื้นราบ ถูกหมามันลังแกเลียหูเลียปาก อืม
พี่หูเชิญทางนี้อ๋อเชิญ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
นายท่านหลงพี่หูมาแล้วครับ นายท่านหลง
หูเหวิน เรื่องที่รับมือกับถังซื่อหยวน จัดการไปถึงไหนแล้วล่ะ
ข้าต้องขอโทษจริงๆข้าทำไม่สำเร็จ
โอ้ เพราะอะไร
คิดไม่ถึงว่าเหลียงจันจะปรากฏตัวช่วยถังซื่อหยวนออกไปแล้วตอนนี้ยังให้เขาไปอยู่ที่หอจันเซิงด้วย
เหลียงจัน เหลียงจันคนนี้อีกแล้ว ดูเหมือนว่า ทำไมกำจัดเหลียงจัน พวกเราก็จะอยู่ไม่เป็นสุข
และท่านหลงจะรับมือกับเหลียงจันยังไงครับ
<laughs> เฮ้ย เหลียงจันมีวรยุทธ์ร้ายกาจ เราจะรับมือกับเขาได้ยังไงฮะ เพราะฉะนั้น เราอย่าปะทะกับเขาซึ่งซึ่งหน้า ต้องรอให้เขาเผยจุดอ่อนให้เราเห็นอย่างชัดเจน เราถึงจะลงมือได้
จุดอ่อนของเหลียงจันเลย
นายท่านหลง
อ๋อ เจียงตง มาหาข้ามีธุระอะไร
เออ ข้าอยากคุยกับท่านตาลำพัง
อ๋อ <laughs> เกาหมิง ช่วยไปส่งหูเหวินออกไปก่อนนะ
ครับ นายท่านหลงงั้นข้าขอตัวก่อนนะเออพี่หู
อ๋อเชิญ
เชิญอ๋อ
เจียงตง เจิ้งตง
ครับ
มีธุระอะไรเจ้าก็บอกมาเถอะ
<laughs> นายท่านหลง ข้าอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ <laughs> และอาการของข้าก็หายดีแล้วที่ข้ามาหาท่านในวันนี้เพื่อจะมาดูว่าท่านมีงานให้ข้าทำไหม
อาการบาดเจ็บของเจ้าหายดีแล้วงั้นเหรอ
อ๋อ หายดีแล้วท่านดูสิหายดีเป็นปกติแล้ว เคลื่อนไหวได้ตามปกติ
เอาละเอาละเจิ้งตง <laughs> เจิ้งตง คนเราไม่ควรเป็นศัตรูกับฟ้านะ
เป็นศัตรูกับฟ้าเหรอ
สวรรค์ต้องการให้แขนขวาของเจ้าพิการให้เกาหมิงมาแทนตำแหน่งของเจ้า ข้าก็ต้องทำตามลิขิตสวรรค์ เจิ้งตง เจ้าอย่าฝืนใจตัวเองอีกเลยนะ
นายท่านหลง เขาหมิงน่ะเป็นศิษย์ของข้านะอ่าไม่ว่าฝีมือหรือว่าประสบการณ์ข้าเหนือกว่าเขาอยู่แล้ว นายท่านหลง ท่านให้โอกาสข้าอีกครั้งข้าจะพิสูจน์ให้ท่านดูว่าข้าเหนือกว่าเขาถ้าไม่เชื่อ
เอาละเจิ้งตงพอละ ฝนจะตกแม่จะแต่งงาน ต่อให้เจ้าไม่ยอมมากแค่ไหน ความจริงก็เป็นความจริงวันยังค่ำ เจิ้งตง ถึงเวลาที่จะต้องวางมือแล้ว
อ๋อ
อืม
นี่ นี่ข้าหมดสภาพแล้วเหรอเนี่ย ฮะ อ๋อ
อาจารย์ ดื่มเหล้ามากมันไม่ดีต่อร่างกายนะ ข้าเอาชาโสมให้ท่าน ท่านดื่มเถอะ
เฮ้ย อืม คารวะน้ำชาอาจารย์ เจ้าใช้มือข้างเดียวมันดูถูกข้าชัดๆเลย อย่าเพิ่งไป เจ้าอย่าคิดว่า มาฝึกวิชาแมวสามขากับข้าแค่ไม่กี่วันก็คิดว่าตัวเองเก่งมากใช่ไหม ปีกล้าขาแข็งแล้วก็คิดจะแทนที่ข้าเหรอ ฮะเฮ้ย ฮะ แบบนี้เรียกว่าเนรคุณต่อปรมาจารย์ เจ้าไม่เห็นอาจารย์อยู่ในสายตาต่อให้วันนี้ข้าพิการก็ต้องสั่งสอนเจ้า เยี่ย อ้าอ้า อ้า อ้า เกาหมิงไอ้ศิษย์ทรยศข้าทำลายอาจารย์ กรรมต้องตามสนองเจ้าอย่างแน่นอนคอยดูกรรมต้องตามสนองเจ้า
เอะอะโวยวายอะไรกัน เกาหมิง จะมานี่สิ
ครับ
แขนข้า
นายท่าน
เกาหมิงเราไปกันเถอะ
แขน แขนข้า
หอจันเซิง เหลียงจันถังซื่อหยวน
โอ้โอ้โอ้ นางแค่เป็นหวัดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ อย่ากินของเย็นนะ อืม คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ อืม
เอออ๋อ
อืม
ขอโทษนะอาชาย
โอ้ อืม
เออเออ นี่ยาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
อาชาย
โอ้ นายท่านมีอะไรเหรอครับ
วันนี้เริ่มเดือนใหม่ข้ามาเอาเงินนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ ข้าเตรียมไว้ให้แล้ว นี่ครับ นายท่าน
หืม
ท่านเอาเงินออกไปทุกๆเดือนเอาไปใช้กับอะไรเหรอครับ
<laughs> อาชาย เจ้าสอดรู้สอดเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหืม
โอ้ ข้าถามไปงั้นเองแหละไม่มีอะไรหรอกครับ
ดูร้านให้ดีข้าไปก่อนนะ
อ๋อครับ
คุณหนูเชิญดื่มน้ำชา ทานขนมหน่อยสิ อืม อืม อืมคุณหนูเป็นอะไร มีเรื่องในใจใช่ไหม
อ๋อ อ๋อเออเปล่าหรอก เออ
ดื่มน้ำชาค่ะ
ขอบใจ
อืม มีอะไรก็พูดออกมา เก็บไว้ในใจอึดอัดนะ อีกอย่างคุณหนูพูดออกมาข้าอาจแบ่งเบาแทนคุณหนูได้
เจ้ารู้ไหม เออพี่เขย เขาเอาเงินออกจากบัญชีทุกๆต้นเดือนเลย
เขาอาจจะ ใช้เงินก้อนนี้ช่วยเหลือคนยากจน และนายท่านก็เป็นพ่อพระอยู่แล้วนี่
แต่ข้ารู้สึกแปลกใจมาก อีกอย่างหนึ่ง ข้าบอกเป็นนายกับพี่เขยตั้งหลายครั้งแต่เขากลับไม่ตอบสนอง ข้าคิดว่าในเรื่องนี้จะต้องมีอะไรอยู่แน่
ต้องมีอะไรอยู่แน่เหรอ เฮ้ยข้านั่งฟังตั้งนานยังไม่รู้ว่าขนูพูดอะไร พูดมาตรงๆสิ
ข้าสงสัยว่าเขามีบ้านอีกหลังหนึ่ง อยู่ข้างนอกนะสิ
ฮะ ไม่จริงมั้ง
นายท่านเฉิงเชิญนั่ง
<laughs> ขอบคุณขอบคุณ <laughs> อืม
อืม นายท่านเฉิงเชิญนั่งก่อน
เชิญ
อืม <laughs>
<laughs> เออเท่าแก่หลง วันนี้ไม่รู้ว่าลมอะไรพัดท่านมาที่ร้านอาหารนี้แล้วมาเลี้ยงเหล้าข้าเนี่ย <laughs> อืม
อืม <laughs> นายท่านเฉิง ท่านเป็นคนดังในเมืองฝอซานของเรา
อืม
ข้ามาตั้งตัวที่นี่ควรไปเยี่ยมเยียนท่านบ่อยๆ แต่หลายปีมานี้กิจการของข้ายุ่งมาก เพราะฉะนั้นจนถึงวันนี้ข้าถึงมีโอกาสมานั่งดื่มเหล้าพูดคุยกับนายท่านเฉิง นายท่านเฉิง
อืม
หวังว่าท่านจะไม่ตำหนิข้านะ <laughs>
โอ้ย เท่าแก่หลงท่านเกรงใจแล้วเกรงใจเกินไปแล้ว
โอ้มามามา นายท่านเฉิงมามาดื่ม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 อืม
<laughs> อ๋อเชิญเชิญเชิญ <laughs> อืม
อ่า
อ่า
อ่าอืม
อืมโอ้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 
เอา
โอเค
นายท่านเฉิง
ฮะ
ข้าออกจากบ้านครั้งนี้มีวาสนาได้พบ เห็ดลิ้นจือพันปีนี้
อืม
ข้ารู้ว่านายท่านเฉิงชอบมันมากข้าก็เลยซื้อมันกลับมาโดยเฉพาะขอให้นายท่านเฉิงรับไว้ด้วย
มันเป็นของแท้จริงๆ <laughs> เออเท่าแก่หลง
ใช่ใช่ใช่ อืม
ข้าน่ะ มิกล้ารับของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้หรอก
โถ่เอ้ยนายท่านเฉิงท่านไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก
ฮะ เออ
ข้าน่ะตั้งตัวอยู่ในฝอซานมาหลายปีได้รับการดูแลจากท่านมาตลอด เห็นเห็ดหลินจือนี้เป็นการแสดง